โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะฮะ ก็อยู่กันใน WarZ Server ไออ้วนซีนะครับทุกคนและวันนี้ทุกคนเห็นไหมครับ ประดับ map prop เยอะขนาดนี้ไม่ใช่ <laughs> prop เยอะขนาดนี้นะครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปเปิดกล่องฟาร์มใหม่ล่าสุดกันอีกแล้ว แต่ก็เหมือนที่คนดูจะรู้อยู่คือผมไม่ได้มาเปิดเฉยๆนะครับก็คือผมจะมาเปิดแล้วก็แจกคนฟาร์มด้วยแม่พูดไปก็ลิ้นพันไปตั้งแต่ต้นคลิป ขออภัยด้วย ก่อนเราจะไปดูว่าของในกล่องใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างขอเก็บ prop ก่อนเดี๋ยว prop กูบินนะคือตั้งถ่ายโชว์เอาแล้วแหละเป็น prop ประดับประดับสวยๆทุกคนนะครับก็วันนี้จะมาเปิดกล่องฟาร์มใหม่มันชื่อกล่องว่า Rare Farm Box นะครับทุกคนก็นั่นแหละตรงตัวเลยกล่อง Rare Farm ครับทุกคนนี่ก็เดี๋ยวดูของใหม่ก่อน อันนี้คือของ on เวลาใหม่นะครับผมแล้วก็จะเป็นอันนี้ครับทุกคนนี่ดูก่อนของ on เวลาใหม่ นี่คือของ on เวลาใหม่นะครับซึ่งของ on เวลาใหม่เนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นกล่องฟาร์มนะผมคือได้ถึง 5 กล่องเลยนะครับแต่ต้อง login ถึงประมาณ 29 วันก็ตีไปประมาณเดือนหนึ่งทุกคนนี่ฮะของ login ใหม่ก็น่าสนใจนะครับทุกคนและต่อมาของในกล่องว่ามีอะไรจริงๆไม่ต้องดูนี่ได้เดี๋ยวเราดูที่ผมเองนะฮะเอางี้ดีกว่าใครอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์ซีนะครับก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะทุกคนที่สำคัญคือผมแจกของบ่อยผมหลังนี้คือผมแจกของบ่อยมากถ้าเจอใครผมแจกเลยทุกคนนะและอย่างหนึ่งคือตอนแรกผมจะเปิดคลิปตอนแรกผมมาเซิร์ฟที่ไม่มีคนเว้ยผมคิดไว้ว่าถ้าผมเปิดกล่องเสร็จเนี่ยและใครยังอยู่กับผมนะผมให้แม่งก่อนเลยคนละให้15กล่องเลยใครที่เจอผมก่อนถ้าผมแบบอันนี้มันอยู่กับผมใช่ไหมถ้าผมเปิดคลิปเสร็จแล้วมันจะเป็นคนเดิมคนแรกที่อยู่กับผมผมจะให้กล่องมาเลย15กล่องทุกคนเอางี้นะโอเคไหมก็เดี๋ยวถ้าผมเปิดกล่องเสร็จเนี่ยแล้วใครยังอยู่กับผมเป็นคนแรกหรือถ้ามีคนเดียวก็ให้คนเดียวไปเลยครับ15กล่องส่วนที่เหลือเนี่ยขอแจกไปเลขมงคลแล้วกันคนละ9กล่องพอทุกคนนะครับจริงๆคือไม่ใช่น้อยๆนะเยอะนะทุกคนนะครับโอเคของในกล่องเรามาดูดีกว่าทุกคนเมื่อกี้คนดูได้เห็นว่าคร่าวๆละแต่ให้ดูเต็มๆเลย นี่ฮะทีเด็ดประดาแบบว่าแบบของดีๆเลยนะทุกคนของทองก็เยอะมากเหมือนเดิมทุกคนแต่ของดีๆเลยคือนี่ครับ VSS EL บวก2นะครับดีมากๆลองมาก็จะเป็นนี้ครับทุกคน VS Star แล้วก็นี่ลืมนี่เป็นยังไงนี่ M200 Thunder Carbon แล้วก็ VDL นี่ก็ดีเหมือนกันแล้วก็คอนนี่โอ้โหใครเคยโดนฟันจะรู้ว่าไอเฮียตีรัวชิบหายทุกคนคอนนี่คือโกงพอตัวนะครับแล้วก็ โอ้นี่กันอันนี้ก็ดีทุกคนซุด OP โอ้โหบาร์ชมพูอีกโอ้โหคือแบบ ของมันเยอะแต่มันกระจายกันเยอะทุกคนเอาตรงก็คือถ้าเป็นของทองนะ เน้นจะเป็นปืนจะดีกว่าอะเป็นปืนอะไรก็ได้ถ้าเป็นปืนกากก็จะเป็นปืนนี่ อันนี้ก็พอใช้ได้อยู่ถ้าแบบไม่มีใช้จริงๆแต่ถ้าตัดดูก็กากสำหรับผมนะบาพูนี่ผมไม่มั่นใจ damage แต่ถ้าผมมั่นใจเลยว่าดีๆก็คืออันนี้ครับซุดนี่ดีแน่นอนถัดมาก็เป็น EL แล้วก็20,000ก็น่าจะได้อยู่บ้าง20,000ระยะใกล้นะครับแล้วก็ N2 Thunder แล้วก็นี่ครับไอ้กัญชาเนี่ยเรียกกัญชาแล้วกันแล้วก็นี่ครับ EL บวก2จะดีมากส่วนหัวซอมบี้นี่ผมไม่รู้ว่าถึงเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูแล้วกันแต่เป็นเลเวล9น่าจะ89ป่ะทุกคนเปิดเลยแล้วกันนะครับอ่ะมาดูกันว่าจังหวะนี้ผมจะเปิดได้เท่าไหร่อะยังไงบ้างเดี๋ยวขอลองเซิร์ฟ50กล่องเพราะว่าคลิปล่าสุดที่เปิดเนี่ย50กล่องแรกกูออกของดีมากคือดวงผมดีไม่รู้ว่าดวงวันนี้ยังอยู่หรือเปล่านะครับมาแรกก็ชมพูเลยเอา ผมไม่นับของชมพูเหมือนเดิมทุกคนผมจะนับเฉพาะของแดงของทองนะฮะเราจะมานับเปอร์เซ็นต์กันนะฮะ ชมพูมันออกง่ายว่ะ เอาแดงมาแล้วหนึ่งทุกคนนับเหมือนเดิม <laughs> นับเหมือนเดิมหนึ่งทุกคนหนึ่งปึ๊บ โหบ้องกัญชา ปึ๊บ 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 ชมพู ปึ๊บ ตอนนี้ยังไม่มีทองออกมานะฮะเดี๋ยวคงจะมีหลุดมาแต่ผมมั่นใจนะฮะ10 กล่องว่าโดนผมมาว่ะคลิปที่แล้ว50 กล่องยังแบบดีตายห่าเลยนะครับใช่ป่ะ คนดูบอกคลิปที่แล้วไม่ใช่คลิปนี้พี่มันไม่เหมือนกันก็จริงนะ แล้ววันนี้ผมเปลี่ยนตัวละครมาละเดี๋ยวเผลอเอาตัวละครไอ้ตู่มาคนด่ากูไปพักอีกคิดว่ากูมาแจกของถ้าด่าเอ้า แดงที่2มาละเป็นตู้นะทุกคน นะครับ เกิดตอนแรกเกือบลืมเปลี่ยนตัวละครละต้องออกไปเปลี่ยนตัวละครมานะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วนี่เราทำคลิปแบบแปลกๆไงคนยังไม่รู้ก็คือใครด่า ได้ไอ้ตู้นามสมมุตินะครับเอ้าไม่อันนึงละด่าไอ้ตู่แจกของคลิปนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวละครหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวผมเปิดไปแม่งด่ากูอีกแบบผมด่าพี่ไม่ได้ของวะผมเลยต้องเปลี่ยนตัวนะครับ แม่ง อย่าลืมมาฟาร์มหากล่องนี้นะคนก็มันอยู่ที่ดวงจริงไงกล่องทุกเกมทุกเซิร์ฟผมว่ามันอยู่ที่ดวงอ่ะมันคงไม่มีเซิร์ฟไหนที่ทำแบบล็อกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมึงดูขนาดกูไอเดียแอดมินมึงคิดว่าล็อกเปอร์เซ็นต์ไหมล่ะบางคลิปดวงดีคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือดีดีก็ดีมากๆส่วนใครให้ดูคลิปก่อนแต่คลิปที่แล้วเนี่ยเปิดก็เฮี้ยเฮี้ยจนคนไม่อยากจะฟาร์มมาหาทุกคนแบบคน <laughs> ไอคลิปแรกที่เปิดกล่องที่ผ่านมาเนี่ยฟาร์มแบบเห็นคนแบบคนฟาร์มไม่อยากจะเปิดหาเลยอ่ะคือแบบไม่อยากจะฟาร์มหาเลยคือแบบเห็นผมเปิดเกลือไงทุกคน <laughs> แต่จริงมันอยู่ที่ดวงนะครับอย่างที่บอกไปไอรอนแมนกล่องเดียวเนี่ยกูโม้ได้ทั้งชาติอ่ะที่ผมเปิดกล่องเดียวได้ไอรอนแมนอ่ะนะครับไอรอนแมนจริงนะไม่ใช่ roleplay กูโม้ได้ทั้งปีอ่ะเอาจริงๆว่าแต่ รอบนี้เหมือนดวงไม่ค่อยดีนะ ไอที่แดงมาแค่3ทองไม่ออกเลยมันคือ50 อันเนี่ยผมขอทองสักอันหนึ่งแต่ถ้าเอาเป็นเกณฑ์จากคลิปที่แล้วต้องมีสัก2อันนะอะ ถ้าเป็นเกณฑ์จากคลิปที่แล้วต้องมีสัก2อันอะทอง แต่เกณฑ์ในคลิปนี้กูไม่มั่นใจว่ะ ไม่มั่นใจเอาซะเลยนะครับ โห ชมพูเริ่มถดถอยเขียวกับฟ้าเริ่มทดแทน ถดถอยทดแทนนั่นแหละครับ โอ้โห ชัดละเริ่มละ ชมพูมาโอ้โห เห็นมันชมพูมันจะเป็นของมันก็ดีแต่คือแบบ ระดับผมมันต้องแดงขึ้นไปแล้วไงทุกคนมันต้องแดงขออนุญาตดูอ่ะ อันนี้ผมจะกดดูพอดีผมไม่ได้กดเปิดต่อเพราะผมจะดูพอดีว่าได้อะไรบ้างกล่องหมดพอดีเรียกชื่อดูเซตนี้ที่ถึง80นะครับโอ้โห my god อย่างว่าขออนุญาตเดี๋ยวผมจะ ขอเปิดอีกจักหน่อยนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอทิ้งของไม่จำเป็นเลยเพราะว่าไม่ต้องกลัวอยู่บนนี้ใครมันจะเก็บได้อะกูถามจริง เปิดไปประมาณ51กล่องเมื่อกี้เป็นเศษไปกล่องนึงนะครับ แต่จริงพวกนี้มันก็ใช้งานได้มันก็ดีอะทุกคนแต่อย่างที่บอกไปคือ ผมระดับ ID admin ID พี่ตัง ID แบบ เอาไว้แกล้งคนเลยนะเว้ย ID เนี้ย ทั้งแกล้งทั้งกินทั้งตบสารพัดโอ้โหโดนเขาตบอีกต่างหาก ปอดต่อ แล้วผมใส่กระเป๋าอะไรอยู่อ่ะตอนเนี้ย โหใส่เป๋าอิจิโกะ80 บาทอยู่ด้วย ทิ้งไปก่อน เพราะอย่างที่บอกไปว่าคือไม่น่าจะมีใครเก็บได้นะครับ ตอนนี้แดงเรามี4ทำไมผมนับได้2เอาตู้อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งคืออะไรวะ แดงอันหนึ่งผมคืออะไรวะ อ๋อมี3มี3ถูกละมี3ไม่ใช่4โทษทีครับพอดีผมจำผิดโทษครับโทษครับโอเค มาขออนุญาตเสกกล่องเพิ่มอีกแล้วกันนะครับทุกคนโค้ดในการเสกกล่องก็910809เฮ้ยอย่าตกใจ910809เอามาสัก150กล่องเผื่อแจกเลยทุกคนแต่คือไม่น่าแจกหมดหรอกนะครับคนเพราะเราต้องหาออกหาอีกนะครับมาทุกคนขอเปิดอีกจักกี่กล่องดีว่า เราไป50แล้วขออีกสัก50กล่องแต่ถ้าทองออกมาผมหยุดเลยถ้าทองออกมาผมหยุดเลยผมอยากจะรู้ว่า rate ทองออกเท่าไหร่ของผมในวันนี้นะครับเพราะผมจะรีบไปแจกผมอยากแจกให้เยอะที่สุดเข้าใจป่ะ แม่งคลิปที่แล้วจะหาแจกทั้งคลิปไม่เจอคนแต่คลิปนี้จะมาแบบเปิดกล่องแล้วอยากจะแจกแค่ครึ่งคลิปนะกูจะเจอคนเยอะมากแล้วกูแจกไม่ทันเชื่อผมป่ะเชื่อผมไหมเวลาตั้งใจมาแจกอะไม่เจอหรอกแต่พอเวลาตั้งใจแบบมาเปิดกล่องสักแป๊บนึงแล้วค่อยแจกเนี่ยโอ้โหคนมาซะเยอะเฉยแล้วเวลากูไม่พอไงแล้วแบบ นะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เมื่อกี้แดงมาหนึ่งแล้วยังไม่ได้ดู damage ปืนแดงนะครับเดี๋ยวค่อยดูทีเดียว อีก50กล่องถ้าแดงไม่มาก็เลิกลาต่อกันเถอะเฮ้ยเฮียอัปมงคลฟิล์มทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้อันนี้สิ่งนี้เก็บไม่ได้ครับเก็บแล้วซวยครับ แม่ง ล่าสุดได้ข่าวจะหาออกนโยบายต่อนายกไปให้ถึงปี70เลยเหรอคือแบบเปลี่ยนกฎกันโง่ๆเลยนะแบบอยากเป็นต่อเนาะไอ้เฮีย พูดได้ลอยนะไม่ได้พูดถึงแบบ นายก GTA วัดเอ้ยไม่ใช่วัด เป็นเซิร์ฟบางเซิร์ฟดีกว่าทุกคนที่ชื่อตู่นะครับ นี่ผมเริ่มพลาดพิงเยอะละ ถึ <laughs> งกูจะโดนเอา หยอกๆนะครับแต่ไม่เฮี้ยจริงคือแบบอยู่มาหลายปีเต็มที่เขาอยู่กันเท่าไหร่นะ6 ปีใช่ไหมไอ้แค่นี้ข้ามไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนนโยบายไปเรื่อย ไม่ยอมเกษียณด้วยนะครับแหม นายกประเทศหนึ่งนะครับเมืองหนึ่งเมืองหนึ่ง FiveM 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 นะ FiveM ชื่อตู่ชื่อตู่เฮีย เฮียจริงๆนะสัตว์ อุ้ยเมื่อกี้แดงปะ เมื่อกี้ดูไม่ทันแดงหรือเปล่า ขอดูหน่อยอันนี้ใช่แดงปะไม่น่าแดงเมื่อกี้ชมพูปะทุกคน โอเคชมพูครับเมื่อกี้รีบไปหน่อยโมแต่เอามาแล้วครับที่บอกไปมาแล้วหยุดมาแล้วหยุดหยุดส้มหยุด ทองมาแล้วหยุดนะครับก็คือสรุปแล้วแดงทั้งหมด4อันนะฮะแล้วก็ ทอง1เดี๋ยวขอดูความถึกทองดิ85อ้อเว้ยกากใบกากแง่กากหาพ่อหาแม่เตอะกระจอกพูดง่ายภาษาเหนือคือกระจอกอ่ะคือออนดอยแต้แบบเฮ้ยนะครับคือแบบ ของกลักอ่ะเอาง่ายคือของกลักโอ้ยทุกคนอันนี้แดงปะ ซองแดง40 84 32 320นะครับ โอ้โหคือแบบเฮี้ยจริงเดี๋ยวผมมาคำนวณเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทุกคนว่าผมเปิดเนี่ยได้โอกาสดรอปประมาณเท่าไหร่นะครับทุกคนในการเปิดวันนี้นะฮะ ว่าทั้งหมดได้เท่าไหร่บ้างแต่ของใหม่ๆมาสวยๆเยอะนะแต่ ไม่ถึงเลยโดยเฉพาะไอ้เกาะฟันชั่นนะเกาะทองจริงๆไม่ควรมาอยู่ในเกาะทองนะเสียดายพื้นที่เสียดาย rate อุตส่าห์เปิดได้พูดตรงนะ83ไม่โง่8 85เองเหรอ87 88 89มันได้อยู่มั้งมันเป็นตัวกันไม่ใช่หัว จริงๆ90ยังได้เลยนะครับ โอ้โหกล่องฟาร์ม นะครับแต่ถ้าใครได้ EL 2อ่ะคุ้มแน่นอนนะครับ เรามาคิดเลยดีกว่าผมเปิดไปทั้งหมด ตอนแรกเรามี150นะครับทุกคน150ลบ117เท่ากับบวก51เปิดไป84กล่องนะฮะ84กล่องแล้วเราได้ทอง1อัน1คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ84โอกาสออกผมในวันนี้นะครับ 1.1% นะฮะก็ 1.19 ตีไปเป็น 1.2% ส่วนโอกาสออกแดงของผมก็คือ4คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ84โอกาสออกทองผมแดงวันนี้ผมน้อยมากทุกคน ที่พี่แล้วคือทองก็ประมาณนี้ป่าวะจะไม่ผิดนะทุกคนแต่คือบอกเลยว่าแดงออกน้อยมาก 4.7% ก็คือตีไปก็5ทุกคนแต่มันก็น้อยอะคลิปนี้คือแบบดวงไม่ค่อยดีป่ะนะครับอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วผมอาจจะดุดดวงไปเยอะทุกคนสรุปผมเปิดคลิปเปิดเสร็จนะฮะไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนผมก็ไม่มีใครได้รับ15กล่องนะฮะที่เหลือก็เดี๋ยวแจกเป็น9กล่องไปแล้วทุกคนนะครับก็เรามาลุ้นกันว่าจะเจอใครบ้างก็จะพยายามไปทั้งธรรมดา พรีเมียมนะครับ เดี๋ยวขอแวะไปเซิร์ฟผู้เล่นใหม่ก่อนแล้วกันนะครับผมจะ tier ตามสายฟรีก่อนนะเอาใจสายฟรีก่อนเพราะว่าเป็น น่าไม่รู้ว่าบางทีอาจจะเป็นสายฟรียกระดับอะไรพรีเมียมอย่างที่บอกไปเป็นสายงบน้อยแหละคือเติมมาฟาร์มผมเข้าใจ เดี๋ยวเซิร์ฟผู้เล่นใหม่ก่อนมีเอาไปโคโลราโดนะครับ ถ้ามีใครฟาร์ม AFK ไม่ได้นะครับ AFK ไม่ได้นะครับ พวกกลับมายืน on เวลาเฉยเนี่ยไม่ได้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เดี๋ยวดูก่อนถ้าใจอ่อน อาจจะ drop ให้สักกล่องหนึ่งข้างหน้าตัวมันนะครับข้างหลังตัวมันดีกว่านะครับ เล็กๆน้อยๆก็เล็กๆน้อยๆจริงอ่ะดีกว่าไม่ได้เลยใช่ไหม
เหล่าเกลียนจู่โจม
สำหรับคน AFK นะครับผมจะ drop ไปข้างหลังเขานะ ถ้าหันเช็คก็ได้ไปแต่โดยส่วนรวมแล้วร้อยทั้งร้อยไม่ค่อยหันเช็คหรอกนะครับมันทิ้งไว้5กล่องเลยแล้วกัน ทิ้งไว้5กล่องเลยข้างหลังพวก AFK ลงดีหันมาก็ได้อะแค่นั้นแหละเอาเหลือ2คนแล้วนะครับ เอา ไอตู เฮ้ยมันไม่ได้สู่ฟังเหรอ โอ้ ชิบหายเลี้ยว ผมไปยิงมุมมองนี้ยิงมุมมองนี้ แล้วมันล็อกมันล็อกตัวไอ้เหี้ยขี้ขวา ชิบหายเลี้ยวเดี๋ยวดึงมาเดี๋ยวดึงมา ผมไม่ต้องดึงหรอกโอ้โหชิบหายแล้วดึงผมดึงเพราะมันหลุดผมว่ามันหลุด ให้มันมาก่อน ไอ้เชี่ยขอโทษใครอะฝากขอโทษด้วยผู้เล่นใหม่นะครับเผื่อๆไม่รู้จักผมด้วยนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งบึนที่ผายเลยไม่ใช่บานกูน2 3 4 5 6 7 8 9ต่อไปเราตามไปหาคนที่ผมข้ามมาก่อน เฮ้ย ฮัลโหลลุง ฮัลโหลลุง ไม่ <laughs> ได้ยินผมวะเนี่ย ลุงลุงลุง ลุงโต ไอ้แค่นี้เขาไม่เปิดเสียงนะ โอ้กูน่าสงสารมึงว่ะ ผมแจกมาเลยดีกว่าว่าแม่งเดี๋ยว สงสารเขาว่าผู้เล่นใหม่แล้วเขาขยันฟาร์มไปดูดิคือแบบฟาร์มมาซะเยอะเลยอะ เรากดแกล้งมันเรากดแกล้งมันจะยิงผมเว้ย อะไร หล่อแล้วเนี่ย แกล้งผู้เล่นใหม่กูนี่มันเหี้ยจริง กล่องไปกล่องไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แถมให้เพราะผมฆ่ามันตาย เฮ้ยมึงเก็บกล่องก่อนดิเฮ้ยนี่มึงโอ้โห นี่มึงมูลค่ามากกว่าของในตัวมึงอย่างนั้นอะเอ้ยไอ้หนุ่มเฮียสงสัยเด็กคนนี้มันชอบสุพีมไอ้สัตว์ ผมชอบสุพีมเป็นคนสุพรรณ ชอบดื่มสุราปั๊บไปขี้ขวาแล้วเราปั๊บอีก ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ถ้าไม่เก็บก็เรื่องของมึงแล้วดิสเหรอ ว่าดิส ว่าดิส ช่วยมันยิงผีก่อน ผีฆ่ามันตาย อ๋อมันเก็บของอยู่มันเคลียร์ของอยู่อ๋อ เก็บกล่องสิตอนแรกมันน่าจะไม่เปิดไมค์ทุกคนผมว่านะครับไปเซิร์ฟอื่นต่อตอนแรกมันน่าจะไม่เปิดไมค์นะทุกคนไอ้ห่า ไม่น่าเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไร แล้วไม่เก็บกล่องด้วย อ่ะของรีไม่เกี่ยวเด้อขนาดกูวางไหนพ็อปกูยังรีบเก็บเลย ให้11กล่องถือว่าเป็นค่าทำขวัญที่ผมฆ่ามันนะครับลืมไปว่าเล่ดีเดฟขี้ขวาก็เบ้เขาให้ หัวสนั่นเลยครับทุกคน ลั่นแจ๊ะลั่นแจ๊ะนะครับโอ้ตายตายตายไปเซิร์ฟ5ต่อ ดูทรงวันนี้น่าจะได้ไปเซิร์ฟพรีเมียมให้คนเดียวดูดิพออย่างเงี้ยคนฟาร์มกันเต็มวันนั้นมันเป็นวันหยุดพิเศษมาวันนั้นถ้าจะไม่ผิดอะที่ผมมาแจกบอสอะที่ตั้งใจมาแจกบอสแต่วันนั้นคนแบบเหมือนแบบอยากมายิงอะอยากมาปลดปล่อยอะไม่อยากฟาร์มมันอะวันนั้นฟาร์มแค่ไม่กี่คนเองนะครับได้แจกน้อยมากจนต้องไปแจกเซิร์ฟธรรมดาคิดดูดิ
พลพรรคเกรียนลงสนาม
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มันเนมันเน เฮ้ยโอ้ลืมไปมีเทพลบอยู่สบายตัวกูละทีนี้อ้าวออกไปคนนึงเสียใจด้วยครับคุณผู้อดได้ของ แกล้งมันแกล้งมัน เฮ้ยที่ไม่เปิดเสียงเกมเล่นเหรออ่ะเริ่มคิดละเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ สุดแป๊กก่อนสุดแป๊กแกล้งไปนึงแกล้งไปนึง ยังอุตส่าห์แกล้งนะ คิดหลอนอยู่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  หลอนอยู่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  อย่าดิดเฮ้ยอย่าดิดอย่าดิดเอ้า
โอ้ตกใจ
ตกใจ3 4 5 6 7 8 9
โอ้ครับลูกพี่ มาไว้ทำอะไรอะพี่
เอาไว้ตีหัวพ่อมั้งไอ้เธออันนี้ไม่ได้เปิดไมค์นะทุกคนผมพูดคนเดียวนะไอ้สัตว์ถามแปลกๆไอ้แค่กล่องน้องกล่องน้องเองก็ลองคลิกซ้ายคลิกขวาดูมันมีให้คลิกไม่กี่อย่างหรอกใน WarZ น้องไม่คลิกซ้ายคลิกขวา
โหครับมันเอาไว้ทำอะไรอะ
ไอ้แค่นี้ ไอ้สัตว์ WarZ มันแค่คลิกซ้ายคลิกขวาหรือบ้ามูมี10ปุ่มมะ มึงจะกดปุ่มข้างเมาส์จะกดปุ่ม macro ก็เรื่องของมึงแล้วทั้งนั้นอ่ะไอ้เวนปุ่มปรับลูกกิ้งก็เอาเรื่องของมึงอ่ะไอ้สัตว์แม่งมีไว้กี่ปุ่มมาไอ้เวนเอ้ย มาห้านี่ ถามนักหนาคิงหนา หยอกหยอกแซวเล่นแซวเล่นนะครับ ตกใจแม่งดอนนึกว่าจะดิสผมรีบเลยรีบจะไปเฉลยเลยบ้างดิสนะครับเดี๋ยวอดแจกนะครับ เจ้าความสุขจริงๆเวลากูแกล้งคนเนี่ยเหี้ยจริงๆนะก็ดูความทุกคนในเซิร์ฟคือความสุขของผมและแอดมินตังนะครับพี่ตัง
เมพเจ้าจุติเซิร์ฟ
จริงๆผมไม่ได้เป็นคนอย่างนี้หรอก แต่พี่สังคมมันสอนให้ผมเป็นคนอย่างเงี้ยพี่ตังทำของให้ผมมาเกณฑ์คนดูเยอะไง ผมเลยแบบเสพติดความเกรียนนะครับนั่นแต่ผมเกรียนผมแจกไงแต่พี่ตังเกรียนแล้วพี่ตังไม่แจก อายุมันเกรียนแล้วมันแจกของนะแต่พี่ตังเกรียนแล้วไม่แจกใช่ไหมทุกคนพูดถูกปะ <laughs> แต่ที่บอกไปว่าของทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องขอบคุณผมนะครับ ต้องขอบคุณทางพี่ตังเพราะว่าของพวกเนี้ย คือไอเดียแอดมินเป็นคนเสกก็ไอตีก็มาจากพี่ตังนะครับทุกคน พี่ตังอนุมัติมาให้ งั้นผมก็ไม่ได้แจก ตามนี้ทุกคน มาเว้ยมาเว้ย อ่ะ โอ้ยคนนี้คนมันจะได้นะก็คือเมื่อกี้มันฟาร์มอีกเซิร์ฟหนึ่งเว้ย แล้วอยู่ๆมันก็มาเว้ย เอาละเอาละระแวงเสียงละ ช่วงนี้เขาระแวงเสียงละ เขาซุ่มละเขาซุ่มละ อย่าดิดนะเฮ้ยเฮ้ยจอน เอา โอ้โจนาธาน โจนาธานไม่อยากได้ของก็บอกกันดีๆโอ้ยทุกคนไอ จอห์นวิกมันอุตส่าห์แบบไม่เจอผมเซิร์ฟที่แล้ว แล้วกลับมาเจอกันในเซิร์ฟนี้คือแบบเป็นแบบผมลิขิตใช่ไหมที่เขียนให้เป็นอย่างนั้นอ่ะ ตกลงเธอคนพิจิตรใช่ไหมเฮ้ยคนพิจิตรแท้ๆสรุปไม่ใช่คนผมลิขิตนะครับเป็นผมคนพิจิตรมาเจอกูอีกแล้วมึงเนี่ย ดูทรงผมว่าไม่น่าจะได้ผมแล้วอ่ะผมให้โอกาสอีกรอบหนึ่งผมไปเซิร์ฟทำอะไรอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วผมปิดท้ายพรีเมียมละ เมื่อกี้เข้า15 11อ่ะเซิร์ฟ2แล้วกัน วัดใจใครจะได้อันนี้เป็นเซิร์ฟสุดท้ายของอันนี้นะครับของวันนี้กับโคโลราโดธรรมดานะครับเดี๋ยวจะไปพรีเมียมปิดท้ายนะครับทุกคน มาลุ้นกันว่าใครจะได้นะครับ ถ้าไอ้จอห์นวิกมันอยู่แล้วเนี่ยผมให้มันผมไม่แกล้งมันละคนมันจะได้เนาะ แต่ยศมันเยอะชื่อมันสีมันก็เติมกระดุนเซิร์ฟแล้วมันก็ขยันฟาร์มด้วยไงนะครับ
ไอเสือลุย
แต่ไม่ฟาร์มพรีเมียมนะสงสัยต้องการความท้าทายแหละอย่างที่บอกไป ถ้าเป็นผมเลือกผมฟาร์มจริงๆผมก็เลือกนะฟาร์มพรีเมียม <laughs> เอาไอจอห์นวิกอดได้นะครับโจนาธาน ดวงคุณหมดแล้วครับคุณโจร นี่แกล้งสักหน่อย เอ้ยอย่าหันหลังมา ไม่ได้ยินเสียงปืนกูจริงเหรอวะทำไมคนส่วนใหญ่ชอบปิดเสียงเล่นวะ หรือถอดหูฟังเล่นหรือฟังเพลง นี่เสียงนี้ได้ยินแน่นอน เฮ้ยมีระแวงเสียงมีระแวงเสียงนี่อย่าไปเดี๋ยว เหยียบตรงไหนมาได้ยินมึงวะ บนนี้แน่นอนทุกคนแต่มันจะไม่เห็นเว้ยแกล้งมาหน่อยแกล้งหน่อยเหี้ยขอได้ป่ะคนซ้ายเซิร์ฟโคโลราโดละ ชิบหายละ ไอ้เหี้ยบันไดหลอกกูอดแกล้งเลยไอ้ชิบหาย ไอ้เหี้ยมันจะแกล้งเหยียบเสียงเหล็กซะหน่อยทุกคนเพราะคนมันจะกลัวเสียงเหล็กไม่รู้เป็นอะไรนะผมเป็นหนึ่งในนั้นกูเหยียบปุ๊บจมปั๊บโอ้โหคุณดอกดาวคุณตังพี่ตังหลอกผม มองอะไรอยากตายเหรอ หนีไปหนี ไป ไป อ่ะ เหี้ยอยากตายจริงเหรอ ไป นู่น ภาษามือไป มึงก็ไปฟาร์มชีวิตของมึงเหอะไอ้เวน <laughs> ยังกลับมาดูอีกโมคิดผมจะแจกเพิ่มบ้างอะ <laughs> โอ้ย แม่งเอ้ยนี่จริงๆจะแกล้งให้มันหลอนซะหน่อยแม่งเอ้ยโดนพี่ตังแกล้งกลับครับหลอดคืน เรียบร้อยเลยทีนั้นเรียบร้อยเลย ใช้คำว่าเรียบร้อยเลย นะครับปะปิดท้ายเซิร์ฟพรีเมียมนะครับทุกคนทั่วถึงวันนี้ทั่วถึงนะครับทั่วถึง มีคนเดียว เอาเขาดิเอาเขาดิ คนสุดท้ายทั้งที ตอนแรกว่าจะแจกคนแรก15กล่องเอาสุดท้าย15กล่องไปแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมจะให้พ่อหนุ่มคนนี้15กล่องนะฮะถ้ายังอยู่แต่ถ้าไม่เจอเขาออกเซิร์ฟหนีไปละทุกคนเจอคลิปหน้านะ แต่ถ้าอยู่เอาไปเลย15กล่องนะฮะ อย่างที่บอกไปฟาร์มพรีเมียมอย่างนั้นก็เป็นคนขยันฟาร์ม นะครับ
เมพเจ้าจุติเซิร์ฟ
เป็นสายลงทุนในการเติมนะอุดหนุนเซิร์ฟนะฮะพรีเมียมหรืออาจจะเป็นผู้เล่นที่สมัครใหม่แล้วแบบ ใช่ปะ มันจะมีพรีเมียมแจกเริ่มต้นนั่นไง นั่นไงจำที่ผมพูดได้ไหมถ้าผมเจอมันอะผมให้มันเลย15กล่องแต่ ถ้าผมเข้ามาไม่เจอใครผมคงต้องปิดคลิปทุกคนพอแล้วสำหรับคลิปนี้นะผมขอจากไปเพียงเท่านี้ทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามก่อนไปผมลองเปิดเผื่อคนเมื่อกี้15กล่องนะครับทุกคนว่ามันจะได้อะไรถ้าผมให้มันไป1 2 2นะ3เฮีย จะพูดมาหนึ่งนะหนุ่ม4ไปก็เป็น5 6โหดวงเองสวยมาก7ชมพูมา2 8โห9 10โหไอ้หนุ่มเองเหลืออีก5กล่องนะไอ้หนุ่ม11โอ้โหชมพู3 12โอ้โหบัตรไดมอนด์13 14โอ้โห15ไอ้หนุ่มคนนี้มันซวยผมอีกนะทุกคนเปิด15กล่องได้ชมพูแค่3อัน ต้นคลิปที่ผมเปิดได้แดงผมเปิดแค่ไม่กี่กล่องใช่ไหมทุกคนใช่ไหมนะครับ <laughs> สรุปคือดีละอยู่ไปก็ซวยเหมือนเดิมทุกคนนะครับไปละทุกคนขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ดูจบนะครับไว้คลิปหน้าจะมาแจกอะไรก็รอลุ้นแล้วกันแล้วลุ้นกันว่าคุณอาจจะเป็นหนึ่งนั้นที่ได้รับของผมนะครับทุกคนไปละขอบคุณครับ